เอ่อนอกจากนั้นก็เป็นที่ปรึกษามหาเถรสมาคมมหาเถรสมาคมนี้เป็นองค์กรตามกฎหมายพระบรมคณะสงฆ์เป็นผู้บริหารสูงสุดของของคณะสงฆ์
อืม
ถามว่าผมรู้เรื่องอะไรคณะสงฆ์รู้อย่างชาวบ้านคนหนึ่งน่ะและไม่อาจเอื้อมและไม่บังอาจที่จะไปไปบริหารคณะสงฆ์แต่มีประเด็นที่ที่อาจจะผมอาจจะสนองพระเดชพระคุณนั้นได้คือข้อกฎหมายอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องหนึ่ง เรามีธนาคารอิสลาม
อืม
นะธนาคารอิสลามนะเหตุผลก็คือว่าโดยข้อบัญญัติของศาสนาอิสลามนั้นน่ะการเรียกดอกเบี้ย
ครับ
มันฝืนข้อห้าม
ครับ
ของศาสนาต้องมีธนาคารเฉพาะขึ้นมาเพื่อบริหารกิจการให้ถูกต้องสอดคล้องกับหลักศาสนา
อืม
ซึ่งผมเห็นว่าก็ก็มีเหตุผลมีความจำเป็นที่ต้องมีธนาคารอิสลามนะ ก็มีผู้เสนอว่าอยากจะมีธนาคารพุทธขึ้นมาบ้างล่ะก็เป็นธรรมดามีคนคิดอย่างนี้ได้นะนะ
ครับ
ที่ธนาคารพุทธเนี่ยเขาเสนอมาเสนอมาจากไหนก็ไม่รู้เขาเสนอว่าก็ส่งมาทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อให้ขอนำถวายมหาเถรสมาคมเพื่อให้ความเห็นว่าจะว่าอย่างไรตรงนี้ตอบยากมากนะสมมติมหาเถรสมาคมที่ประชุมบอกเห็นด้วยสิ่งนี้ก็จะเป็นไฟเขียวผ่านตลอดขึ้นไปเชียวละมันก็จะมีการหันหลังพิงที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้ถ้าครั้นจะตอบกลับไปอีกข้างหนึ่งว่าไม่เห็นด้วยก็อาจจะเกิดเสียงความกังวลอภิปรายสอบถามว่าผู้มีเจตนาดีเสนอ แล้วถ้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมเกิดไม่เห็นด้วยขึ้นมาเนี่ยไม่เห็นน้ำใจอันดีเขาหรือ
อืม อืม
ตอบซ้ายก็ไม่ได้ตอบขวาก็ไม่ได้แล้วทำเช่นไรล่ะอ่า เรื่องอย่างนี้คือหน้าที่ของที่ปรึกษามหาเถรสมาคมต้องหาทางออกละ
อืม
ผมเข้าไปประชุมหนแรกผมก็ สำนักพุทธเขาเป็นคนนำเสนอผมรับฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ผมขอประทานเมตตาขอรับเรื่องนี้ไปศึกษาและถวายความเห็นต่อไปก็แล้วกัน
อืม
ผมก็รับการบ้านมาไม่ใช่คนเดียวเรื่องนี้มันต้องคิดเยอะนะเรื่องการเงินการธนาคารการคลังไปหมดเลยนะ
ครับ
กฎหมายด้วยนะ
ครับ
ผมก็เชิญครูบาอาจารย์ผู้คุ้นเคยทั้งหลายเพื่อนเคยทำงานอยู่แบงก์ชาติ
ครับ
อยู่ไหนมาช่วยกันดูดีว่า
อืม
ความจำเป็นที่แท้มันมีแค่ไหนอย่างไรทุกคนก็ลงความเห็นเป็นเนื้อเดียวกันว่าธนาคารอิสลามมีความจำเป็นเฉพาะกรณีแต่ธนาคารพุทธน่ะไม่จำเป็นธนาคารพาณิชย์ทุกวันใช้อยู่มากพอแล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าจะบังคับให้มาเอามารวมกันให้วัดทั้งหลายไปฝากที่เดียวกันเนี่ยธนาคารที่ตั้งใหม่เนี่ยไม่ได้มีสาขาทั่วทั้งประเทศได้นะแล้วมันจะยุ่งกันใหญ่แล้วนะข่าวนี้นะมันต้องเสียตัวหุ้ยเสียค่าใช้จ่ายไปมากมายมหาศาลความไม่คุ้มมันเยอะมากเลยผมก็ทำบันทึกความเห็นเนี่ยสี่หน้าห้าหน้าหายไปสองสามเดือนนะไปคุยกับผู้รู้ทั้งหลายนำความเห็นถวายและขอประทานเมตตาขอทานเสนอด้วยว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้โปรดรับทราบและให้ส่งความเห็นของที่ปรึกษามหาเถรสมาคมไปตามทางการมหาเถรสมาคมไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยรับทราบความเห็นที่ปรึกษาและให้ส่งความเห็นที่ปรึกษานี้ไปให้ผู้เกี่ยวข้องทราบอ่าก็เป็นทางออกซึ่งกลางๆ
อืม ครับ อืม
แล้วถ้าจะถ้าจะติชมก็กรุณามาติชมเอาที่ที่ปรึกษานี่ก็แล้วกัน
อืม